สวัสดีครับ ผมอุ๊ด GM เจาะหมายตกปลามาฝากเพื่อนๆ การได้มาซึ่งความสำเร็จในแต่ละครั้ง ต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามด้วยความเหนื่อยยาก ดังนั้นต้องเก็บความทรงจำดีๆให้อยู่กับเราตลอดไป เชื่ออย่างยิ่งว่าเพื่อนๆได้พบกับหมายตกปลาดีๆ และได้ร่วมทำกิจกรรมกลางแจ้งกับเพื่อนอย่างมีความสุขตามที่ปรารถนา คิดให้ใหญ่ไปให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จรออยู่ตรงหน้าทำวันนี้ดีกว่าวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่โลกกลางแจ้งของคนสำคัญอีกครั้ง 08 ปีหนูผ่านไป 09 ปีใหม่ยิ่งใหญ่ปีวัว ปีหนูเนียนัว ฟัดทั่วเมืองไทย หนูเล็กหนูใหญ่ปีนป่ายหาที่ สุขทุกข์มากมีสุดที่บรรยาย ปีหนูผ่านไปไม่คลายทุกโศก มีกาลโรคกัดกร่อนสังคม ต้องทุกข์ระทมจนโลกสะเทือน อย่าได้บิดเบือนจงเตือนชี้แจง เรื่องใหญ่ร้ายแรงโปรดแจงสีเบี้ย สังคมต้องเคลียร์ไม่เคลียร์สมอง เรื่องราวร้ายๆได้หายขัดข้อง เชื่อเถิดพี่น้องเราต้องแก้ไข เลือดข้นตระกูลไทยอยู่ในแหลมทอง ปีวัวฉลองรองรับข่าวดี ไม่นานจากนี้น้องพี่สบาย รัฐบาลชุดใหม่แก้ไขวิกฤต ผู้คนทุกทิศมุ่งมาลงทุน สร้างความอบอุ่นให้สังคมไทย ถนนทุกสายมีแต่รอยยิ้ม สังคมเอมอิ่มรอยยิ้มสยาม สร้างชื่อระบือนามสยามเมืองยิ้ม ทับทิมมังคุด ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟผลไม้ชั้นดี ทุเรียนก็มีของดีเมืองนนท์ก้านยาวหมอนทองลองกองตันหยง เครื่องเบญจรงค์ที่คงคุณค่าเมืองอัมพวาเขามาก่อนใคร ขอนแก่นไหมไทยผ้าฝ้ายอุบลศิลปะมากล้นงานของคนไทย ทุกยุคสมัยคนไทยสร้างชื่อให้โลกระบือข้าคือคนไทย ตกปลาก็ใช่คนไทยเขาเก่ง สนุกครื้นเครงบรรเลงอ่าวไทย คุณล่ะ พร้อมที่จะเจาะโลกเปิดหมายกับเราหรือยัง ถ้าพร้อม ตามผมไปครับอาจารย์เป๊กตุงกระตะลุงตุงแช่ ตามไป เอาไปมา 6 นาฬิการถของทีมงานมุ่งหน้าเดินทางตามเวลานัดหมายทันที โดยใช้ทางด่วนบางนาบางปะกงไปตามหาฝัน เพื่อนๆออกเดินทางล่วงหน้าไปรอที่จังหวัดตราด แม้ว่าการเดินทางไปเยือนจังหวัดตราดในครั้งนี้กับเพื่อนเก่าที่เคยร่วมกันทำกิจกรรมมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ก็อดที่จะตื่นเต้นซะไม่ได้ รถเข้าเขตจังหวัดชลบุรีวิ่งไปตามเส้นทางสายสุขุมวิทเดิม เพลินนั่งชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางตลอดการเดินทาง จนรถของทีมงานวิ่งเข้าอำเภอวังจันทร์ และเข้าเขตอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ไม่นานนักรถของพวกเราก็เข้าเขตจังหวัดจันทบุรี เป้าหมายในการเดินทางของพวกเราคือท่าเทียบเรือกรมหลวงชุมพรจังหวัดตราด เอเชียนไฮเวย์สายที่2หรือถนนสุขุมวิทเดิมที่เรียกกันจนติดปาก เมื่อใกล้เข้าไปทุกทีอุณหภูมิความตื่นเต้นก็เพิ่มขึ้นตามลำดับ เกมกลางแจ้งรอพวกเราอยู่ข้างหน้ารถเข้าเขตจังหวัดตราดเป็นความอบอุ่นที่พวกเราได้มาเยือนบ้านหลังที่สองอีกครั้ง ในที่สุดรถของทีมงานก็มาถึงจังหวัดตราดโดยสวัสดิภาพ จังหวัดที่อยู่สุดชายแดนของไทย มีเขตแดนติดต่อกับประเทศกัมพูชาเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง การเดินทางของพวกเราใช่ว่าจะสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้ก็หาไม่ รถของพวกเรายังวิ่งต่อไปจนกว่าจะถึงท่าเทียบเรือ ก่อนที่พวกเราจะลงเรือออกไปเล่นเกมได้แวะสักการะอนุสรณ์สถานพลเรือเอกพระเจ้ากรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนเดินทางทุกครั้งเสมอไป เช่นเดียวกันกับเพื่อนๆชาวประมงซึ่งเคยปฏิบัติกันมาเป็นประจำ ที่สุดรถของทีมงานก็เข้าท่าเทียบเรือ มาพบกับเพื่อนเก่าก๊วนเดิมที่เคยทำกิจกรรมร่วมกัน ต่างก็ทักทายตามประสาคนคุ้นเคยและช่วยกันจัดสัมภาระต่างๆลงเรือให้เป็นที่เป็นทาง
ท่าน
ก่อนที่เรือจะออกจากท่าเทียบเรือ
อ๋อผมเอาเปมา
16:40 นาทีเรือพิชิตมัสยาของไตวุฒิก็พาพวกเราออกจากท่าเทียบเรือเพื่อมุ่งหน้าไปยังหมายไดหมึก เตรียมเหยื่อก่อนออกเดินทางไปเล่นเกมหนัก วินาทีแห่งการตื่นเต้น รอพวกเราอยู่ข้างหน้าพวกเราพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติระหว่างการเดินทาง ไม่นานนักเรือก็มาถึงหมายไดหมึก 18:15 นาทีพวกเราใช้เวลาตกหมึกกันและพูดคุยกันตามประสาคนหลังคัน จนอาทิตย์คล้อยแสงอ่อนแรงลงทุกขณะ และบ่งบอกถึงความมืดจะมาเยือน แสงไฟเปิดสว่างกลางท้องทะเลเปิดล่อให้หมึกมาเล่นแสงไฟก่อนที่จะเฉหมึกคืนนี้พวกเราค่อนข้างที่จะโชคดี ได้หมึกไว้ทำเหยื่อ600 ตัวโดยประมาณ นับว่าเหยื่อพอที่จะออกหมายนอกได้ เพราะว่าใช้เวลาไดหมึก จนรุ่งสาง รุ่งอรุณของวันใหม่ไม่มีเสียงร้องของวิหกนกกาเรือขยับออกเดินทางพาพวกเราเข้าหมายตกปลาตามกำหนด เสียงเร่งเครื่องเรือดังแข่งกับเวลาทุกคนต่างก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอกับเกมเด็ดๆของหมายดีภาคตะวันออก ทะเลมีความสวยงามธรรมชาติมอบให้เห็นท้องทะเลทีไรมีความสุขสดชื่นอย่างนี้ทุกทีไป ช่วยกันเถอะครับเพื่อนๆ เมื่อเรือแล่นผ่านหินสังลอยน้ำเห็นฝูงอีโต้มอนออกมามากมายจึงจอด
นี่ครับอีโต้มอนครับ
เรือทอดสมอให้พวกเราเล่นเกมอีโต้ตีลังกา
รถ
ต่างก็เตรียมชุดอุปกรณ์ขนาดเล็กออกมาเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานตามความชื่นชอบของแต่ละท่านดูชุลมุนวุ่นวายกลายเป็นเกมที่บันเทิง ทุกคนต่างก็โฟกัสไปที่ฝูงอีโต้มอนตีเหยื่อเข้าหาเป้าหมายอย่างไม่ลังเลสงสัย ทุกไม้ได้ตัวชัวร์สนิทพิชิตอีโต้ เทคตัวตีลังกาทีท่าที่ต่างกัน ความสุขที่สัมผัสได้ของคนหลังคัน
ใหญ่มากไหม
มีทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม นั่นคือหนึ่งในความภูมิใจของพวกเรา เกมสนุกทุกตอนในการเย่อมีหลายไซส์ที่ออกมาต้อนรับพวกเราอย่างไม่เกรงใจ การตามหาฝันนับว่าเจอแล้วครึ่งทาง
ลึกด้วย เนี่ยผม ลึกติดเนี่ย
และพวกเราจะตามต่อไปให้ถึงที่สุด
เอ๊ะจ่าฝูง
มาฮีมาฮี
เอาจับให้เด็ดให้เด็ดให้เด็ด
Common Dolphin Fish
เด็ดหัน
หรืออีโต้มอนมรกตแห่งท้องทะเล
ไอ้นี่ที่มันนับเปล่าไม่น้อย
การใช้อุปกรณ์ขนาด ultralight กับสายขนาด 6 ปอนด์ test
สายใครอยู่บนผม
แม้ได้อารมณ์ทีเดียว หวาดเสียวไปพร้อมๆกัน ชีวิตกลางแจ้งของคนหลังคันมีอะไรอีกมากมายให้เราได้ค้นหา เพื่อนๆครับ อย่าลืมออกไปค้นหา เก็บเกี่ยวความสุขให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะ
โอ้โห เนี่ยมาลีน
เอางัดอีก
ทะเลยังเปิดอกอ้าแขนรับอยู่เสมอ
มาโดน
อย่าบอกปฏิเสธว่าไม่มีเวลานะ เวลาเป็นของคุณอยู่แล้ว ตัดสินใจวันนี้ดีกว่าวันไหนๆ
โอ้มันยอมแล้ว
ฝูงอีโต้มอนออกมาต้อนรับทั้งซ้ายและขวาของเรือแหมหนุกหนานบานตะเกียงกันเลย
โอ้เล่นกินแรงแต่เช้าเลยมึง
เป็นความสุขที่ทุกคนสัมผัสได้
โอ้อย่างนี้ไปอัดเก๋าเขาได้ไงวะ
ประกันความเสี่ยง
หมุนเลย
เลี่ยงความผิดหวังโดยอู๊ด GM
อย่าให้มันลงดิ
มันทุกไม้ได้ทุกตัว ชัวร์ทุกหมาย
เอาไปยืดทั้ง เป็นไงครับเยี่ยมไหมครับ
ครับผมแหมสุดยอดสุดยอด
สนุกสนุกนะครับ
กำหนดเวลาให้เพื่อนๆเล่นเกมอีโต้ตีลังกาเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้น
น้อยมาวัดที่น้อย
ต้องออมเหยื่อไว้ไปเล่นเกมหนักที่หมายบัวผัน
มาดูดิ เป็นไงบ้างของเรา
เอาตายแล้วคุณไม่ออก
เพื่อนๆหลายคนฝันอยากเจอเกม สนุกสนุกอย่างนี้ อย่าลืมหาเวลาออกไปเล่นเกมบ้างก็แล้วกัน เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เล่นเกมกันอย่างสนุกสนาน
เยี่ยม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 โอเคครับ เดี๋ยวให้แซนถือก่อนให้แซนถือก่อน ครับอีโต้มอนนะครับ Common Dolphin Fish นี่มีแต่ภาพสวยๆเลย
สร้างความสามัคคีและความอบอุ่น
อ้าว อ้าว
ร่วมกันทำกิจกรรม
อ้าว
ว่าไงเหียว่าไงเหียว่าไง
บรรยากาศดีๆหมายเด็ดๆอย่างนี้มีตัวแน่นอน
โอ้จานเล่นอย่างนั้นเลยเหรอจาน
โหดดุดันมันตลอดซีน
โอ้โหเช็คตัวตีลังกาเกลียว3 ตลบเลยนะเนี่ย
ทั้งเย่อและกินเหยื่อ นี่คือหนึ่งในหลายๆทริปที่ผ่านมา
จานโชว์หน่อยจานหันนี่หน่อยจาน
ไม่มีผิดหวังกินแห้วแบกถังเปล่ากลับบ้านอย่างแน่นอน
นี่
เจ้าแห่งนาวาราชาแห่งท้องน้ำไตวุฒิแห่งเรือพิชิตมัตสยา ไปไหนไปได้ทุกที่
ว้าว
เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าในกวนเดิม
เอาเดี๋ยว
ต่างก็สนใจเล่นเกมกันอย่างสนุกสนาน
พี่ยาวขอโทษ พี่ยาวขอโทษนะ
ยกเลยครับ ยกเลยยกเลย ยกปลาก่อนยกให้ปลาที่เขาโชว์หน่อยครับ ตาม ต้องไปไกลๆเลย
เมื่อเพื่อนๆทุกคนในกวนให้รางวัลกับชีวิต
พี่ยาวครับทางนี้ก่อนครับ
สีหน้าแววตาแห่งความสุขของทุกคน แหมเบิกบานจริงๆนะ
ครับผมครับแอมไปเลยครับกระตุกกระตุกหน่อยแอมไปเลย เอา
มาฮีมาฮีหรือ
อยู่แล้วทีนี้
Common Dolphin Fish ตีลังกาเกลียวหลายตลบ ด้วยท่วงท่าลีลางาม